สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับแพ้คดีฟ้องหย่าเพราะไม่สมัครใจแยกกันอยู่ ในชั้นอุทธรณ์ต้องหาทนายใหม่ มีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ มีแฟนคลับนะฮะหลายท่านนะครับก็ได้มีการส่งคำพิพากษาของศาลชั้นต้นที่ตัวเองนั้นเคยจ้างทนายความคนอื่นนะครับยื่นฟ้องหย่าแล้วแพ้คดี ถามว่าแพ้คดีเพราะเรื่องอะไร ก็เพราะแพ้คดีเพราะว่าไปฟ้องว่าสมัครใจแยกกันอยู่ เพราะเพราะว่าเรื่องสมัครใจแยกกันอยู่เนี่ยเพียงแต่จำเลยนะครับภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้สมัครใจแยกกันอยู่กับสามีเนี่ยนะเราไม่มีหลักฐานว่าเขาเซ็นยินยอมหรือไม่มีหลักฐานการทะเลาะกันเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะมีการฟ้องหย่านะครับ ต่อให้ทนายเก่งขนาดไหนนะครับถ้าหลักฐานไม่ถึง มันหย่าไม่ได้แน่นอนครับ ฉะนั้นทางเลือกทางเลี่ยงนะครับ กฎหมายสมัครใจอยู่ทนายบอกเลยแทบจะเป็นหมันนะครับทางปฏิบัติแล้วเวลาฟ้องหย่าแล้วเขาสู้คดีว่าเขาไม่ได้สมัครใจแยกอยู่ ข้อที่หนึ่งในประการที่เขาจะสู้คดีคือเขาไม่ได้ตกลงสมัครใจแยกกันอยู่เพราะหลักกฎหมายในมาตรา สี่ทับสอง มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก สี่ทับสอง ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับก็กำหนดอย่างชัดเจนนะครับว่า คู่สมรสสมัครใจแยกกันอยู่เพราะเหตุที่อะไรครับไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันคู่สมรสได้โดยปกติสุขตลอดมาเกินสามปีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้นะครับเห็นไหมมันต้องอะไรครับสมัครใจแยกกันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับการที่ท่านไปฟ้องหย่าแยกกันอยู่จำเลยเขาต่อสู้ว่าเขาไม่ได้แยกกันอยู่แต่เราแยกฝ่ายเดียวอย่างนี้ก็จะเป็นประเด็นให้ศาลสงสัยถ้าเราไม่มีหลักฐานชัดเจนอย่างเช่นที่แฟนคลับส่งมานะครับผมขออนุญาตอ่านในคำฟ้องแต่ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อ่านในคำฟ้องที่เราศาลชั้นต้นตัดสินมาเนี่ย ทางเราได้มีการจ้างทนายคนอื่นนะครับฟ้องหย่าแยกกันอยู่โดยอ้างว่าจำเลยตกลงแยกกันอยู่โดยมีการไปแจ้งความที่บันทึกประจำวันแต่ในบันทึกประจำวันเนี่ยนะครับระบุในเรื่องของทรัพย์สินอย่างเดียวนะครับ ไม่อาจตีความนะครับศาลบอกเลยศาลชั้นต้นตัดสินมาบอกว่าไม่อาจหรือไม่มีข้อความใดๆที่จำเลยเนี่ยตกลงแยกกันอยู่ด้วยนะครับ การที่มีการแบ่งทรัพย์สินเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นการตกลงแยกกันอยู่นะครับมันเพียงแต่เป็นการตกลงแบ่งทรัพย์สินซึ่งในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นสัญญา แบ่งทรัพย์สินนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการหย่าจริงเนี่ยเหตุใดนะครับ วันที่เราไปแจ้งความนะฮะถึงไม่มีการตกลงกันที่สถานีตำรวจว่าจะไปหย่าหรือ จะจดทะเบียนหย่า ไม่มีข้อความใดเลยนะครับมีแต่บอกว่า จะแยกทรัพย์สินกันใช้นะครับก็แสดงว่าการที่ไปแจ้งความที่โรงพักเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้เลยครับว่า นะครับมีการที่จะแยกกันอยู่นะครับ ฉะนั้นศาลก็เลยมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ ฉะนั้นเรื่องแยกกันอยู่เนี่ยที่ทนายพูดตลอดคือมันต้องสมัครใจทั้งสองฝ่ายนะครับเราบอกเราสมัครใจฝ่ายเดียวเขาไม่สมัครใจเขาไม่สมัครใจด้วยนะครับมันก็หย่าไม่ได้นะครับยกเว้นเรามีพยานบุคคลแล้วยิ่งที่ ลูกลูกค้าบอกมาว่านะมีพยานแค่ปากเดียวโอ้โหสมัครใจกันอยู่คุณบอกมีพยานปากเดียวคุณไม่เอาเพื่อนบ้านมาคุณไม่เอาอย่างน้อยพี่น้องคุณมาคุณไม่เอาพยานบุคคลที่เห็นว่าคุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันมาเพื่อนร่วมงานคุณมีไหมนะคุณไม่เอาใครมาสักคนเลยนะครับศาลก็ไม่เชื่ออยู่แล้วครับถ้าผมเป็นศาลผมก็ไม่ให้หย่าครับผมบอกเลยครับผมก็ไม่ให้หย่า ฉะนั้นถ้าเกิดเราฟ้องหย่าแยกกันอยู่นะต้องทำใจนะครับ ไปครึ่งหนึ่งแล้วครับว่ามันหย่ายากครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ วิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับโดยปกติแล้วในการอุทธรณ์คำพิพากษาจะต้องอุทธรณ์ภายในหนึ่งเดือนถ้าไม่ทันต้องไปขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ต่อศาลชั้นต้นนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่ไว้และการที่เราจะสอบถามค่าทนายหนึ่งเราต้องคัดคำพิพากษานะครับเราต้องคัดคำเบิกความพยานคำเบิกความก็คือคำพูดที่เราสืบพยานกันวันที่ทนายโจทก์ทนายจำเลยถามค้านถามติงนะครับเราต้องคัดมาว่าเราตอบกับทางศาลว่ายังไงบ้างเพื่อที่จะทนายคนใหม่เนี่ยที่เขารับงานต่อเนี่ยเขาจะได้เอาจุดตรงเนี้ยนะครับมาชี้แจงนะครับว่า มาชี้แจงนะครับว่า ตรงเนี้ยเราตอบอย่างนี้ความหมายเป็นแบบนี้เพื่อให้ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษากลับนั่นเองปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายส่งเอกสารทุกหน้ามาในไลน์นะหรือโทรศัพท์สอบถามค่าใช้จ่ายกันได้นะถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ